BYD Dolphin นะครับประกาศลดราคา 140,000 บาทครับจากรุ่น Standard Range นั้นก็เหลือแค่ 559,900 บาทครับและรุ่น Extended Range นะครับเหลือ 699,900 บาทครับผมประกาศราคาครั้งนี้สะเทือนทั้งรถน้ำมันและรถ EV เลยครับ Neta V2 ประกาศราคามายังไม่ทันจะส่งมอบเลยโดนพี่ใหญ่เล่นซะและ Neta V2 รุ่นเริ่มต้น 549,000 บาทรุ่นท็อป 569,000 บาทแบตเตอรี่ 36.1 กิโลวัตต์ฮาวระยะทางการวิ่ง 382 กิโลเมตรมอเตอร์ไฟฟ้า 95 แรงม้าแรงบิด 150 นิวตันเมตรถามหน่อยเหอะจะเอาอะไรไปสู้มาดูน้องมู่หลิงบิงโกน้องเล็กสุดซึ่งยังไม่ทันจะผ่าคลอดเลยราคาคาดว่าจะมาอยู่ที่ 500,000 XXX แบตเตอรี่อยู่ที่ 31.9 กิโลวัตต์ฮาวมอเตอร์ไฟฟ้า 68 แรงม้าแรงบิด 150 นิวตันเมตรระยะทางวิ่ง 333 กิโลเมตร ดูแล้วเหนื่อยใจแทนตอนนี้เรามาดูตารางเงินผ่อนกันนะครับรุ่น Standard Range นี่แบตเตอรี่ 44.9 กิโลวัตต์ฮาวนะครับระยะทางการวิ่งก็ 410 กิโลเมตรนะครับมาดูเงินดาวครับเงินดาวที่ 30% ครับยอดจัดนั้นก็อยู่ที่ 391,930 บาทครับโอ้ถ้าเพื่อนๆผ่อนครับ48 เดือนครับดอกเบี้ย 1.98 ครับก็ตกเดือนแค่ 8,812 บาทเองครับเพื่อนๆนี่เรามาดูกันแบบดาวน้อยผ่อนนานกันบ้างนะครับดาว 5% ครับเงินดาวก็ 27,995 บาทครับโอ้โหถ้าจัดไปสัก48 เดือนนี่ตกเดือนละ 8,545 บาทเองครับเพื่อนๆมาดูรุ่นที่น่าสนใจครับคาดว่ารุ่นนี้น่าจะขายดีแน่ๆครับรุ่น Extended Range ครับ 700,000 มีทอนครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 60.48 กิโลวัตต์ฮาวครับระยะทางการวิ่ง 490 กิโลเมตรครับดาว 30% ครับเงินดาวก็ 29,970 บาทเองครับเพื่อนๆจัด 48 เดือนนี่ดอกเบี้ย 1.98% นะครับอยู่ที่ 11,016 บาทเองครับสงครามราคารถ EV นี้ผมคิดว่าคงไม่จบเท่านี้แน่นอนครับปลายปีนี้คงมีลุ้นกันสนุกแน่นอนครับเพื่อน
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง i Pok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ